สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยว วันนี้จะพากินทุเรียนจ้ะทุเรียนหมอนทองจ้ะทุกคน อันนี้แม่วาซื้อมา คือแกะเปลือกทุกคน แกะเปลือกโลละ590แกะเปลือกนะแม่วาไม่ได้เอาเปลือกด้วย ถ้าแบบว่ามีเปลือกด้วยใช่ไหมก็โลละ180 บาท แต่นี้คือแม่วาแกะเปลือกคือโล590 3 พูใหญ่ๆเนี่ย1 โลนิดๆเขาก็คิด1 โล590 บาทเขาลดให้จ้ะทุกคน ลดให้นิดนึง590มากินด้วยกันจ้า เท่ากับตกพูละเกือบ200เลยทุกคนนะละ200จ้ะมากินด้วยกันจ้า แต่ มันก็เนื้อสวยจ้ะทุกคนจ้า ว่าเขาดีดี โอ้พูใหญ่ๆทุกคน <laughs> แต่พูใหญ่ดีจ้ะ ออกจากนี้กระดาษก่อนจ้ามากินด้วยกันนะคะทุกคนจ้า อู้บนพื้น ป๊าขอมีดเล็กๆให้หน่อยสิป๊า มีดเล็กๆอยู่ตรงหลังบ้านน่ะขอหน่อย มากินด้วยกันจ้าทุกคน หวานอร่อยมากจ้ะ หวานมาก จ้าเดี๋ยวแม่วาผ่าให้ดูนะคะทุกคน นี่จ้ะ เนื้อจะ หนามากเม็ดเล็กๆจ้ะทุกคนจ้าแต่อร่อยมากจ้ะ มากินด้วยกันนะคะ ป๋ากินไหม มาจ้ะทุกคนค่ะ อร่อยกับแม่วาจ้าทุเรียนหอมๆ กินไม่ค่อยได้แต่ก็อยากกินทุกคน ให้สามี ก็ไม่เข้ากล้องทุกคน ไม่เข้ากล้องอยู่ข้างนอกกัน <laughs> อร่อยจ้ะ มันพูใหญ่ดีหวานหวาน ซื้ออยู่ใกล้ๆบ้านแม่วาหมู่บ้านเศรษฐกิจ ขายเยอะมาก เมื่อกี้ซื้อไปไหว้เจ้าที่ที่คอนโดมา ก็เอามาไหว้เจ้าที่ที่บ้านด้วย อร่อยมากทุกคน ด้วยกันจ้า แบบเขาเรียกว่า เนื้อไก่ฉีกทุกคนอร่อยมาก พูใหญ่3 โลเอ้ย3 พู3 พู1 โลจ้ะ เนื้อก็หนาดีหวาน ไม่เละเกินไปก็ไม่นิ่มเกินไปจ้ะเออไม่เละเกินไปไม่แข็งเกินไปจ้ะทุกคน มาจ้าแซ่บๆเหมือนกันจ้า เสียงรถไฟ <laughs> อร่อยจ้ะทุกคน สามีอยากเปิดทีวีให้ว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> เขาอยากดูข่าว <laughs> อร่อยมาก ไม่ผิดหวัง แต่ทุกคนกินให้ดูแค่นี้แหละเด้อทุกคนจ๋ากินให้เป็นแค่นี้นะจ้าทุกคนจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้แม่วาก็ขอตัวก่อนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่วาเด้อทุกคนจ้าไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า